สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหลักหน่วยบนแล้วก็เลขเด่นบนนะคะ คลิปนี้จะมี3สูตร หลักหน่วยบนนะคะจะมีสูตร2ตัวนะคะ แล้วก็สูตร4ตัว แล้วก็เลขเด่นบนนะคะ สูตร3ตัวนะคะ สูตร3ตัว เน้นที่10หน่วยเท่านั้นนะคะเริ่มที่เลขเด่นบนนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 990 นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 012 นะคะ เข้าที่ 0 เลขที่ออกนะคะ 097 เลขเด่นคือ 678 นะคะ เข้าที่ 7เลขเด่นนะคะ ที่ได้นะคะ 567 นะคะ เลขที่ออกคือ 757 เลขเด่นมา 2 ตัวนะคะ แล้วก็งวดถัดมานะคะ เลขเด่น 456 นะคะ เข้าที่ 4 อันนี้คือสูตรที่ 1 นะคะ เลขเด่น 789 นะคะ เข้าที่ 9 แล้วก็ 7 เลขเด่น 2 3 4 นะคะ เข้าที่ 3 เลขเด่น 3 4 5 นะคะ เข้าที่ 5 เลขเด่นนะคะ 2 3 4 เข้าที่ 3 เลขเด่นนะคะ 0 1 2 เข้าที่ 2 นะคะ อันนี้คือสูตรที่ 1 นะคะ เป็นเลขเด่น 3 ตัวนะคะ ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนสูตร 2 ตัวแล้วก็สูตร 4 ตัวนะคะ สูตร 2 ตัวนะคะ เลขเด่นได้ 6 7 นะคะ 7 แล้วก็สูตรที่ 2 นะคะ 9 1 4 7 ก็ 7 นะคะ สูตรที่1นะคะ3 4นะคะ4หลักหน่วยสูตรที่2นะคะ6 8 1 4 4นะคะ สูตรที่1นะคะ8 9เข้าที่9สูตรที่2นะคะ1 3 6 9นะคะก็9หลักหน่วยนะคะ สูตรที่2สูตรที่1นะคะ2แล้วก็3นะคะเข้าที่3สูตรที่2นะคะ1 3 6 9นะคะ3สูตรที่1นะคะ4แล้วก็5เข้าที่5สูตรที่2นะคะ3 5 8 1 5นะคะ สูตรที่1นะคะ2 3 3สูตรที่2นะคะ3 5 8 1นะคะ3สูตรที่1นะคะ6แล้วก็7เข้าที่6สูตรที่2นะคะ1 3 6 9 6นะคะ เราก็ไปดูวิธีการคำนวณนะคะเลขเด่นสูตรแรกแล้วก็ สูตรหลักหน่วย2ตัวแล้วก็สูตรหลักหน่วย4ตัวนะคะ สูตรที่1นะคะเลขเด่น3ตัวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้หลักแสน หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ9นะคะ บวกด้วย9บวกด้วย7นะคะ บวกด้วย6บวกด้วย2นะคะแล้วก็บวกด้วย6หลักหน่วย บวกตามด้วย1คงที่นะคะ9นะคะ บวก9ได้18 18บวก7เป็น25นะคะ25บวก6นะคะเป็น33 33บวก2เป็น35นะคะ35บวก6เป็น41นะคะ ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ18นะคะ บวก7ได้25 25บวก6เป็น31 31บวก2นะคะเป็น33 33บวก6นะคะ เป็น39บวก1นะคะได้40เลขเด่นตัวแรกคือ0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก1นะคะ ได้2เลขเด่นสูตรแรกนะคะคือ0 0 1 2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะใช้หลักพัน หลักร้อยนะคะ แล้วก็10ล่างนะคะ หลักพันนะคะ7บวก6นะคะหลักร้อยคูณ2ได้12นะคะแล้วก็บวก7คูณ2นะคะ ได้14บวกตามด้วย7คงที่นะคะ7นะคะบวก2ได้9นะคะบวก4เป็น13นะคะบวก7เป็น20ได้0 0บวก1นะคะได้1เลขเด่นสูตรที่2นะคะก็คือหลักหน่วยนะคะ0แล้วก็1นะคะ หลักหน่วยนะคะสูตรที่2นะคะสูตร4ตัว วิธีการคำนวณนะคะใช้หลักแสน ใช้หลักแสนนะคะแล้วก็ หลักพันนะคะใช้หลักแสนกับหลักพันนะคะแอดขีดผิด9นะคะหลักแสนคูณ2ได้18นะคะ บวก หลักพันนะคะ7บวกตามด้วย4คงที่นะคะ8นะคะบวก7นะคะได้15บวก4ได้19เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ9 9บวกนะ9บวก2ได้11นะคะ11บวก3นะคะ ได้4 4นะคะบวก3เหมือนกัน ได้7 เลขเด่นสูตรที่2นะคะ สูตรหลักหน่วยนะคะ สูตร4ตัวได้9 1 4 7นะคะ ส่วนสูตร นี้นะคะ ได้0สูตร2ตัวนะคะ ได้0แล้วก็1แล้วก็ อันนี้เป็นเลขเด่น3ตัวนะคะ เด่นที่10หน่วยนะคะ ก็จะได้0 1 2นะคะ เลขเด่นนะคะ สูตร3ตัวนะคะ ได้0 1 2นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ สูตร2ตัวนะคะ ได้0 1สูตร4ตัวนะคะ ได้9 1 4 7นะคะ เลขก็จะชนกันที่1นะคะ สูตรแรกได้0 1 2นะคะ เลขเด่นสูตร3ตัว ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย สูตร2ตัวนะคะ ได้0แล้วก็1ส่วนสูตร4ตัวนะคะ ได้9 1 4 7นะคะ เลขก็จะชนกันที่1ชนกันที่1นะคะ เด่นบนนะคะ สูตร3ตัวนะคะ เลขเด่นที่ได้คือ0 1 2หลักหน่วยนะคะ สูตร2ตัวนะคะ เลขเด่นที่ได้คือ0แล้วก็1นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ สูตร4ตัวนะคะ ได้9 1 4 7นะคะ เลขนะคะก็จะชนกันที่1เลขนะคะ เลขก็จะชนกันที่เลข1นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ